ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงศ์วานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมเคยฮักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
ข้าวเมื่อเดือน10แล้ว ทายกทอดโบยบาน เบิกพลีทำทานสองซ้ำข้าวสาก นำไปให้สังโฆทานทอด พากันหวังยอดแก้วนิพพานพ้นที่สูง
บุญเดือนสิบหรือบุญข้าวสากหรือสลากภัต ถือเป็นงานบุญเพื่อส่งดวงวิญญาณที่ออกมาเที่ยวในเดือนเก้ากลับไปสู่แดนภพภูมิของตนเอง ในงานบุญนี้จะมีการอุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว จะมีการนำห่อข้าวน้อยไปแขวนตามเสาหรือต้นไม้ เรียกว่า แจกข้าวสาก พร้อมกับตีโป่งส่งสัญญาณให้เทวดาผีและเปรตซึ่งเป็นบรรพบุรุษมารับเอาไป
ท่านผู้เกียรติครับปรบมือต้อนรับการแสดงบุญเดือนสิบครับ บุญข้าวสากครับจากโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวครับ
ค่ะสำหรับผู้เชิญป้ายนะคะนายกสิพัฒน์เจริญสุขนางสาวประภัยพัฒน์คุณวุฒินายสุรชาติอินทรักษาและนางสาวอภิชยาพดุงโชติค่ะปรบมือให้กับผู้เชิญขันหมากเบงนะคะนำโดยท่านสมโพธิวิทยาขาวรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะเทศบาล2หนองบัวค่ะ และขบวนเครื่องไทยทานนะคะโดยนักเรียนนะคะน่ารักมากทีเดียวนะคะ
มีแจกข้าวสากด้วยนะครับ ท่านผู้เกียรติครับบุญเดือนเก้า คือบุญข้าวประดับดิน และต่อเนื่องมาบุญเดือนสิบครับบุญข้าวสาก เป็นบุญข้าวเหมือน นะครับ บุญแรกประดับดิน บุญที่สองนี่เป็นข้าวสากครับ ถามว่าต่างกันอย่างไรนะ
บุญเดือนเก้านั้นนะคะ เราจะไป เรียกว่าไปยายห่อข้าวน้อยตอนกลางคืน
ครับ
นะคะ แล้วบุญเดือนสิบนี้เราจะไปยายตอนกลางวันค่ะ ที่วัด
ก็คือย้ายให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ซึ่งในตอนกลางวันนั้นก็ไม่เกินเพลนะฮะตามวิถีของชาวบ้านนะครับ นี่คือการสะท้อนให้เห็นถึงบุญเดือนสิบครับบุญข้าวสากครับ เห็นมีการแจกข้าวสากกันด้วยนะ
ขอขอบคุณผู้แสดงจากโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะ ขอบคุณท่านสมโภชวิทยาขาวรักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล2หนองบัว และคณะครูและผู้แสดงทุกท่านค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะหนึ่งความงดงามอีกหนึ่งต้นค่ะสำหรับต้นเทียนพรรษาที่อยากจะให้ท่านได้ยลในขณะนี้นะคะ เป็นต้นเทียนที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้เงินรางวัล 80,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ ปรบมือต้อนรับต้นเทียนอำเภอวารินชำราบค่ะ
จากชุมชนกุดปลาขาวนะครับ
ใช่ค่ะ
อำเภอวารินชำราบครับ ขอบคุณทั้งชุมชนมาทั้งชุมชนเลยนะครับเนี่ย
วันนี้ชุมชนจะฉลองกันนะคะ ปิดเมืองปิดเมืองนะคะ
แบบนี้ต้องฉลองกันแล้วนะครับ นี่คือความสนุกสนานในช่วงเทศกาลนะครับ
ปีนี้เราจะเห็นว่าเป็นความพร้อมเพรียงนะคะของทุกชุมชนนะคะในการทำเทียน เราเห็นว่าจะต้องมีการประกวดประชัน แข่งขันกันนะคะประชันกันว่า 12 ชุมชนนั้นนะคะใครจะเป็นเจ้าของเทียนพรรษาอุบลราชธานีในปีนี้ และเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ปรบมือให้อีกครั้งจากอำเภอวารินชำราบชุมชนกุดปลาขาวค่ะ
และขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรูปขบวนจากเทศบาล2หนองบัวครับ
พอถึงเดือน 11แล้วเป็นแนวทางของ เปิดซองของพระเจ้าเคยเข้าแล้ว อมา ถึงวัสสามาแล้ว 3 เดือนก็เลยออก เอิ้นว่าออกพรรษา ปวารณากล่าวไว้ เฮาได้เล่าต่อมา
บุญเดือน 11 หรือบุญออกพรรษา พระสงฆ์จะมีการแสดงอาบัติ ทำพิธีปวารณา ชาวเมืองอุบลจะตักบาตรเทโวโรหณะ ตกเย็นมีการจุดประทีปไฟสว่างไสว มีการไหลเรือไฟ การส่วงเฮือ ตลอดจนการร้องสารพัน
ท่านผู้มีเกียรติครับปรบมือต้อนรับ ขบวนเดือน 11 ครับ บุญออกพรรษาครับ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ
ขอขอบคุณผู้บริหารสถานศึกษานะคะ นายธนกรชัยกุลนะคะ ขอบคุณท่านรองทั้ง 4 ท่านนะคะ นางสุภพรบุตรหาพรหม นางประภัยพรบุตรแก้ว นางสาวเพ็ญใจชัยวงศ์และนายเพิ่มศักดิ์บัวสองรองผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ
พบกับการแสดงชุดนาคาประทีปบูชาครับ การแสดงเริ่มจากการแสดงชุดนาเคนปุระ แสดงถึงความเชื่อในการเกิดบั้งไฟพญานาคในลำน้ำโขงครับ ตำนานจากพญานาคใน ลำน้ำโขงนะครับก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชากันที่ได้ไปชมบั้งไฟพญานาคนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงที่งดงามนี้ค่ะ ขอบคุณผู้ฝึกสอนนะคะ นายพิวัฒน์วงศ์ทุม นางสาวบังออนจันโทวงศ์และนายพิทยาธร เลิศกระโทกนางพิทยาธรเลิศกระโทกค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับถัดจากการเกิดบั้งไฟพญานาคแล้วนะครับท่านจะได้ชมการแสดงชุดบางองเพลงและเอ้ดอกรุ่งครับ
สำหรับการแห่ดอกผึ้งนะคะ เครื่องแห่จะประกอบด้วยผาสาทผึ้งนะคะ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าของท่านนี้ ภาษาอีสานบ้านเรานะคะ เรียกว่าผาสาทผึ้งค่ะ หรือถ้าเป็นภาษากลางก็คือปราสาทผึ้งนั่นเองนะคะ เป็นการอุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ และต้นดอกผึ้งค่ะทำจาก ต้นกล้วยนะคะ แล้วก็เอาผึ้งมาแปะติดนะคะ และนอกจากนั้นนะคะบุญออกพรรษานี้สิ่งสำคัญจะมีการจุดเทียนนะคะ ไหลเรือไฟแล้วก็ เรือไฟบกนะคะ จะทำอยู่ที่วัดนะคะ ภาพที่เห็นนั้นเป็นเรือไฟบกนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ เราจะได้พบกับความงดงามอีกหนึ่งความงดงามนะคะสำหรับต้นเทียนที่กำลังจะได้ชมในขณะนี้นะคะ เป็นต้นเทียนประเภท
ติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับ
ค่ะและที่สำคัญยิ่งนะคะ ต้นเทียนต้นนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ เงินสด 100,000 บาทนะคะ พร้อมทั้งถ้วยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเรานั่นเองค่ะ เป็นต้นเทียนของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานวัดแสนสุขค่ะ
ครับขบวนโดยงดงามทีเดียวนะครับ ในประเภทการติดพิมพ์ครับ
เป็นเรื่องราวพุทธประวัตินะคะ ตอนพระมหาชนกนะคะ รังสรรค์ออกมาได้งดงามมากทีเดียวนะคะสำหรับต้นเทียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศต้นนี้ค่ะ ปรบมือให้กับต้นเทียนของวัดแสนสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บุญเดือน12หรือบุญกฐิน ชาวเมืองอุบลจะทำบุญทอดกฐินเหมือนกันกับทุกภาคทั่วประเทศ นอกจากนั้นยังมีการทำบุญดอกฝ้ายหรือจุลกฐินอย่างยิ่งใหญ่ในศรัทธา
ท่านผู้เกียรติครับปรบมือต้อนรับบุญเดือน 12 ครับ บุญกฐินครับ จากโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
เป็นบุญส่งท้ายที่ 12 นะคะ ด้วยบุญกฐิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุบลราชธานีเรานะคะ มีบุญกฐินที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือบุญจุลกฐินแห่งวัดชัยมงคลนะคะ ท่านจะเห็นว่าในขบวนนะคะจะมีทั้งการเก็บดอกฝ้าย ปั่นย้อมและทอเป็นผืนภายในวันเดียวนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะ และอีกหนึ่งบุญกฐินที่ยิ่งใหญ่ของอุบลราชธานีของเราก็คือบุญมหากฐินถิ่นนักปราชญ์นะคะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ครับบุญกฐินนี้ถือเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับหลังจากออกพรรษาในระยะเวลา1 เดือนนะครับก็จะมีการกำหนดการตั้งกองกฐินขึ้นนะฮะ ซึ่งในการแสดงตอนนี้จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการแห่กฐินที่สนุกสนานครับ
และการแสดงให้เห็นภาพการแห่กฐินที่สนุกสนานนี้นะคะ จะมีการกั้นกฐินด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบโบราณในงานกฐินของชาวเมืองอุบลค่ะ
ขอบคุณท่านผู้บริหารครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารครับ ท่านบุญเหล็กเจริญรอยครับ ร่วมกับทีมรองผู้บริหารทั้ง4ท่าน ผู้ฝึกสอนนะครับนายกิติพงศ์บุญล้อมนางสาวแพรรวีบุญประภัยนางสาวปนัดดาใจดีนายวรวิทย์ปฐพีและนายปิยนัทเหล็กกล้าครับ
ค่ะขอบคุณรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่ายนะคะ นายอลงกตพ่วงชิง นายวันชัยทองศรี นายชัยวัฒน์แสงทอง และดร.อังคณานาสารีค่ะ
นี่คือ ถึงฮีต12ครับฮีตลำดับที่12ของตลอดทั้งปี ในวิถี ชาวเมืองอุบลราชธานีครับ เป็นการแห่กฐินเพื่อจะนำไปทอดนะครับ
ปรบมือให้กับความงดงามจากโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ งดงามมากทีเดียวค่ะ
และนำมาด้วยขบวนกลองยาวที่คึกคักสนุกสนานนะครับ และต้นเทียนที่สวยสดงดงามขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เป็นประเภทติดพิณครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับต้นเทียนประเภทติดพิณขนาดกลางนะคะ วัดสุปัตตนารามวรวิหารค่ะ
เป็นรองชนะเลิศอันดับ 1 นะครับ ในประเภทติดพิณขนาดกลางครับ ก็มีความสวยสดงดงามและยิ่งยาวในต่อกันนะครับ และการทำนุบำรุงพัฒนาของโรงเรียนครับ ความยากง่ายในการทำก็ต้องเรียกว่า ใช้ความสามัคคีนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่และคุณครูที่อยู่ในวัด
ถือว่าต้องอาศัยความสามัคคีความคล่องคล้องนะคะ และช่างผู้มีฝีมือนะคะ จึงจะรังสรรค์ผล งานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ออกมาได้ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับขบวนบุญกฐินครับ ท่าน ผู้อำนวยการบุญเหล็งเจริญรอยครับ รังสรรค์โดยคณะลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารครับ
และขอเสียงปรบมือให้เกียรติกับต้นเทียนวัดสุปัตตนารามวรวิหารค่ะ งดงามมากทีเดียวค่ะ